อันนี้ก็ไม่มีเก๋าหน้ากากทองนะครับ หนึ่งตัว สองตัว โอ้โห ตรงนู้นเพียบเลยครับ หางเหลืองๆ เห็นไหมครับ หางเหลืองประมาณนี้ ผมจะชี้หน่อยวะ นี่ นี่ เพียบเลย แล้วก็มีนี่กำลังเลือกกั้งกันอยู่ นี่สารพัดจะหอยเลย นี่อะไรไม่รู้ นี่ อันนี้โอ้โห หอยเชลล์ประมาณเท่าฝ่ามือผมนะครับ ใหญ่มาก